สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรเดช หงสาคร อาจารย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์และผ่าตัดส่องกล้องทางนรีเวชภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแต่ละปีเนี่ยมีจำนวนมากเลยนะครับ มีการสำรวจไว้เนี่ยในปีประมาณปี 2562 นะครับ แล้วก็รายงานว่ามีผู้หญิงไทยมากถึง 32,000 รายนะครับที่จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดทางนรีเวชในแต่ละปี ซึ่งการผ่าตัดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องนะครับผมซึ่งก็ทำให้ยังมีอาการเจ็บปวดการฟื้นตัวที่ค่อนข้างช้านะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทางนรีเวชเราเนี่ยก็มีการพัฒนาในรูปแบบของการผ่าตัดรักษาเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นการทำในเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับเพื่อให้แผลผ่าตัดเนี่ยเล็กลง ความเจ็บปวดของคนไข้ลดลง การฟื้นตัวการกลับไปใช้ชีวิตเป็นปกติเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของเทคนิคในการผ่าตัดเนี่ยเราก็ทำ3ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกก็คือการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้อง ซึ่งอันนี้เราทำกันมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ เป็นเทคนิคในอดีต อีกอันหนึ่งก็คือการผ่าตัดเข้าไปทางช่องคลอดนะครับ ซึ่งมักจะเหมาะสำหรับในกรณีที่อาจจะมีมดลูกหย่อนหรืออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับผม ปัจจุบันนี้ก็มีการนำเทคโนโลยีใช้หุ่นยนต์นะครับเอามาช่วยในการผ่าตัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผ่าตัดนะครับครับสำหรับว่าเราจะเลือกเทคนิคในการผ่าตัดเป็นแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อบ่งชี้ตัวโรคของคนไข้ แล้วก็จะต้องเป็นวิธีที่ปลอดภัยมากที่สุดนะครับสำหรับคนไข้ โดยทั่วไปเนี่ยการผ่าตัดส่องกล้องแบบปกติเนี่ยครับเราจะใช้แผลเนี่ยทั้งหมด 4 แผลด้วยกัน คือคนไข้จะมีแผลเนี่ย4รูบนหน้าท้อง 1 รูคือที่สะดือ อีก 4 รูคือที่หน้าท้องด้านล่างนะครับ แต่สำหรับการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวเนี่ยเราจะรวบ ทุกแผลเข้ามาอยู่ที่สะดือ ก็จะกลายเป็นจาก 4 รูจะกลายเป็นเหลือ 1 รูที่สะดือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่มีความซับซ้อนไม่มากนะเช่นเข้าไปผ่าตัดตัวท่อนำไข่เข้าไปผ่าตัดทำหมันหรือเข้าไปผ่าตัดก้อนที่รังไข่เนี่ยก็สามารถทำได้หรือแม้กระทั่งโรคที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับเช่นอะไรเช่นการผ่าตัดมดลูกปัจจุบันก็สามารถทำผ่าตัดผ่านกล้องแบบรูเดียวได้หรือแม้กระทั่งเลาะเนื้องอกออกจากมดลูกเก็บมดลูกไว้ก็สามารถทำได้แล้วก็การผ่าตัดเลาะถุงน้ำรังไข่ออกโดยที่เราเก็บเนื้อรังไข่ไว้หรือว่าปัจจุบันในเรื่องของการผ่าตัดในโรคมะเร็งครับผมซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างซับซ้อนเป็นอย่างมากเนี่ยก็มีรายงานนะครับว่าสามารถทำด้วยการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวได้ ก็คือโรคที่ไม่เหมาะสมสำหรับการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวนะครับเช่นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ขั้นรุนแรงครับโรคเหล่านี้เนี่ยมันจะมีตัวโรคที่อยู่ค่อนข้างลึกในอุ้งเชิงกรานเพราะฉะนั้นการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่สามารถเอาตัวโรคออกได้หมด อีกกรณีหนึ่งก็คือเนื้องอกขนาดใหญ่แล้วก็อยู่ลึกในมดลูกถ้าเราต้องการที่จะเอาเฉพาะเนื้องอกมดลูกออกโดยเก็บมดลูกไว้เนี่ย การผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าในเรื่องของการเย็บแผลที่มดลูกกลับมาให้มีความแน่นเนี่ยอาจจะทำได้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือพวกมะเร็งในระยะลุกลามครับหรือในกรณีที่คนไข้เคยผ่าตัดมาหลายๆ ครั้งมีโอกาสจะมีพังผืดในช่องท้องมากเนี่ยพวกนี้จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งครับสำหรับการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวครับ สำหรับการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวที่มีข้อดีเหนือกว่าการผ่าตัดส่องกล้องแบบปกตินะครับข้อเด่นของเขาเลยก็คือความสวยงามครับเพราะว่าการผ่าตัดส่องกล้องแบบรูเดียวเนี่ยเรารวบเอาทุกแผลเข้ามาอยู่ที่สะดือ เอาซ่อนแผลไว้ในสะดือเพราะฉะนั้นหลังการผ่าตัดเนี่ย คนไข้แทบไม่เห็นแผลเลยไม่รู้มาก่อนเลยว่าเคยผ่าตัดมาก่อนนะครับด้วยการที่มีแผลรูเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากแผลเช่นแผลปริแยกแผลติดเชื้อเนี่ยก็จะน้อยกว่าการมี4แผลใช่ไหมครับอีกข้อหนึ่งก็คือว่าที่บริเวณสะดือเนี่ยที่ทำไมเราถึงเลือกเอาแผลมาอยู่รวมกันที่สะดือเพราะว่าตรงสะดือเนี่ยครับมันจะเป็นจุดที่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงน้อยแล้วก็มีเส้นเลือดมาเลี้ยงน้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเจ็บปวดจากแผลเนี่ยมักจะน้อยกว่าการที่จะต้องไปลงแผลในจุดอื่นของหน้าท้องนะครับ